แล้วส่วนใหญ่เธองอนเขาเรื่องอะไร
เออ
บางทีก็ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้ตัวเหมือนกัน
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะแบบทำไมใช้เวลากว่าจะตอบนานจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออ
เฮ้ย
ประมาณนั้น
เฮ้ย
ทักษะออน
อ๋อ
ทักษรเป็นอย่างนั้นด้วยเหรอ
เธอไม่ใช่คนอย่างนั้นนะเธอ
ตอบไลน์ช้าได้ด้วยเห
ไม่ใช่
โอ้
เอ
รอ
ดูดูเร่งคำตอบมีเร่งคำ
้ย เออ
มีมี
ตอบ
ทำไมเป็นอย่างนี้อะคะ
มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
ไม่ไม่
อ๋อ
เพราะว่าเมื่อก่อนไม่ชอบให้เราเป็นคนสุดท้ายที่มันตอบนี่ถูกไหม
เออ
ปกติเธอเป็นคนช้าค่ะ ถ้าคนอื่นจะช้าบ้างไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ ไม่อะไรก็ได้ที่เราไม่ได้เป็นค้างอยู่ที่เราอะ
ไม่ไม่แต่แต่ผมแต่ผมก็ต้องพูดแต่ ผมผมก็ยอมรับตามตรง
อ๋อ
อะไรปะ
ว่าเออบางบางทีเราก็หายไปนานจริงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่อย่าง
อ๋อ อย่าง
ติดงงติด
เช่นแบบ
ของ
งานเนอะ
ของนนท์มีไม่คุยกันนานสุดเนี่ยเท่าไหร่
เอ่อของผมมีนานสุดก็ยอมรับก็คือสิบชั่วโมงไม่ตอบ
โอ้อันนั้นก็นานไป
โอ้โหสิบชั่วโมง
ใช่ใช่ใช่ก็คือแบบ
อันนั้นก็นานไป
ก็คือแบบอยู่กับคอมทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ลืมลืมทุกอย่างบนโลกใบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ติดเกมไหม
อืม
อ่าถ้าเป็นช่วงนั้นก็มีบ้างครับผม
เห็นไหม
อ่า
ผู้ชายติดเกมจะเป็นอะไรที่
เขาจะดูดเข้าไปในเกมเลย
มันจะอยู่
ทิ้งทุก
ไม่
เขา
อย่าง
คือคือถ้าถ้าเงียบไปอะแต่ถ้าข้อความสุดท้ายมันคือเขามันก็จะแบบไม่ค่อยเท่าไหร่
จะลืมทุกอย่าง
อ่า
อ่า
แต่ถ้าข้อความสุดท้ายคือเราจะหงุดหงิด
อ๋อเขาไม่คุยด้วยไง
ทำอะไรอยู่แล้วหายไปสิบชั่วโมงเนี่ยมีมีเครื่องมีเครื่อง
เออแต่ถ้าเกิดแบบเออสุดท้ายคือเขา
<laughs> อ๋อถ้าหนักขวานี่ลำบากแล้ว
เออ
เออแต่ว่าแบบเออมันก็เงียบเงียบกันไปเอาเราก็ไม่ได้ตอบอะไรจะเงียบเงียบก็ไม่เป็นไร
เออเออเออ
อันนั้นไม่เป็นไร
อ่า
แต่ถ้ามันสุดท้ายมันค้างอยู่ที่เราไม่ได้
<laughs> เอ๊ะ
อ่านแล้วไม่ตอบนี่มีปัญหาหรือไม่อ่านก็มีปัญหาเลย
ก็ถ้าไม่อ่านหลายชั่วโมง
ทุกอย่างอะ
ทุกอย่าง
ก็
อ๋อไม่อ่านหลายชั่วโมงก็น่าจะ
ก็ก็แต่แต่ก็เข้าใจได้ครับมันก็เป็นเรื่องที่ผมแบบเออมันก็มันก็สมควรแล้วแหละที่พี่เขาจะหงุดหงิดอะไรอย่างเงี้ย
น่าจะมีละ